สำหรับใครที่มองหาเว็บไซต์ขายโค้ด PB และ ไอ ดี ราคาถูกและยังมีบริการปั๊มรหัส PB หลากหลายรูปแบบนะครับ บางย่าแนะนำเว็บไซต์ Inback ครับผม ไม่โกงไม่เกรียนลิงก์อยู่ด้านล่างครับ สวัสดีครับผมอยู่ผม YaTalibn นะครับ คลิปนี้ก็เป็นคลิปดวลนะครับกับน้องปอนคนเดิมที่เคยโดนแกล้งไปหลายคลิปแล้วนะครับ คลิปนี้ก็ดวลกันหนึ่งหนึ่งครับลูกผู้ชายแฟร์ๆมีการพนันเกิดขึ้นด้วยนะครับ เกมไหนมีการพนันเกมนั้นมันจะสนุกขึ้นแน่นอนครับ ซึ่งถ้าผมแพ้ผมจะให้เขาร้อยทูเลย แต่ถ้าเขาแพ้เขาต้องให้ผมห้าสิบทูนะครับ ซึ่งห้าสิบทูนี้ผมจะเอามาแจกคนดูที่ดูคลิปนี้นะ ก็คนที่กดไลค์กดแชร์นะครับผม แล้วก็คอมเมนต์นะครับ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามช่อง YaTalibn ด้วยละกันนะครับ มีแจกเกือบทุกคลิป โอเค ปอน บอกเขาดิ ถ้ามึงแพ้มึงต้องจ่ายพี่อะไร กี่ ไม่ต้องขาม กี่บาท ว่ามา
อ่าสิบทรู
ก่อนก็รู้มึงมีตังค์ก่อนมา
ห้าสิบทูสิบใบห้าสิบทูห้าสิบทู
ตายห้าสิบทูสิบใบ
ใบเดียวพอไอ้สัส
มันยังไม่มีแดกไว้เนี่ยคนแจกน่ะ รู้รู้ไหมว่าคิดว่าจะชนะพี่ป่ะปอนไหนขอดูความความมั่นใจตัวเองหน่อยเอาเงียบไอ้เหี้ยเงียบเงียบอีก ตายไปแล้วบ้างน่ะ เฮ้ยมันหลุดป่ะมันหลุด
เฮ้ยไม่เอาทางนะเว้ย
ไม่เล่นไม่เล่นเราไม่เล่นถังครับ เราไม่เล่นถังถังพี่หมดไปนานแล้ว
สัตว์ใบยาเปิดแล้วเบิดกูลืมปิดเชียร์นะ
อ้ายลืมปิดเองเหรอตัวเองสร้างด่านเองอะเนี่ย เอาไปแดก <laughs> เอาห้าสิบทูกูมาเอาห้าสิบทูกูมา มึงเอาห้าสิบทูกูมาเดี๋ยวนี้
หัวร้อนเลยไอ้สัส
เออนี่นี่นี่ข้าพเจ้าอยู่ตรงนี้ เจ้าจะทำอะไรข้าได้
ไอ้เหี้ยมันมีตังค์นี่หว่ามันมีสองลูก
เฮ้อเหี้ยแม่งระยะระเบิดมันได้ ลืมกระโดดลง
โอ้โห โอ้โหหลุด
หนึ่งหนึ่งนะฮะตอนนี้ห้านาทีนะครับ ดูกันว่าใครจะเสียตังกันครับ บอกเลยว่าไม่เป็นผมแน่นอน ไม่เป็นผมโอ้ยยึดแม่ไม่โดน เฮ้ยเป็นไปได้เยี่ยงไร เป็นไปได้เยี่ยงไร <laughs> เฮ้ยเราต้องชนะครับท่านผู้ชมเราจะแพ้ไม่ได้นะฮะบอกไว้ก่อนว่า
เล่นอะไรวะ
คำว่าบางย่าบ้าเคมอนี่ไม่ได้มาเพื่อโชคช่วยนะครับ มันเกรียนจริงๆเกรียนจริงๆระเบิดหมดเราต้องฆ่าตัวตาย
เฮ้ยไอ้ย่า สัส
เอ้ยยังไม่ตายยังไม่ตายยังไม่ตาย ยังไม่ตาย
ไอ้ย่า ไอ้เหี้ยแม่งมันโกงทุกทาง
โกง เอ้ยยังแม่ไม่ติดอ่าไม่ตายไม่ตายเอาเปื้อนี่มันไม่ตายนี่มันไม่ตายนี่ ตายแล้ว
มึงดูมึงดูมัน
กว่าจะตาย กูได้ดูฟรีเดี๋ยวกูจะท้าเด็กทุกคนดวลเลยก
มึงดูมันดำ อะไรเหี้ยู
จะได้รวยๆ
โอ้ยสัตว์มึงดูมัน
เอาไปแดกเอ้ยไม่โดนไอ้กูปาโก้เอง
ไอ้เหี้ย
เฮ้ยอยู่ไหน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 อยู่ตรงนั้นไอ้ยิบหายอีกแล
ห้มดไอ้สัตว์
ว หมดอะไรกูมีอันนี้
มึงเกินไหม ย มึงคลิปนี้มึงทำให้กูจ่ายดิวะไอ้
เออคลิปนี้เพื่อมึงจ่ายเลยเนี่ยเออเออเออ
ไอ้สัตว์เนี่ย
ได้นี่ครับวิธีการหาตังทางลัดน้องๆถ้ามันพูดแล้วคนเรานะถ้าพูดแล้วมันต้องไม่คืนคำใช่ไหม แล้วก็
เออ อย่าเอ่ยดิ ไอ้สุดโดนได้ไงวะ
<laughs> ตาย
โอ้สัตว์โอ้โอ้
ตายห้าหนึ่งแล้วเอ้ยเราต้องเอาระเบิดครับท่านผู้ชมเอื้อ
โอ้สัตว์โอ้ แล้วมึงดูไหมมันโดดอีกแล้วกูก็ต้องหนีระเบิดมันโอ้ย
เออจะได้ขาดลอยครับบอกเลยอ่ะไม่โดดแล้วสัญญาว่าจะไม่โดดแล้วมามาดวลกันแบบแฟร์ๆมาพี่จะไม่ปาระเบิดแล้วมา เหรอ
คนไหนไหนไหนคนไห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 น
นี่ครับการดวลการดวลแบบลูกผู้ชายเกิดขึ้นแล้วครับ เอาเหี้ยมึงวาร์ปมึงวาร์ป
โอ้ย
มึงวาร์ปมึงวาร์ปเมื่อกี้มึงวาร์ปคนดูเห็น มึงวาร์ปไอ้เหี้ยหน้าปิ๊
เหี้ย
มึง
เหี้ย
วาร์ปมึงวาร์ปเหรอ
จัด
มึงวาร์ปเหรอ
ลูกที่สองไอ้แต่ลูกที่สอง
มึง วาร์ปเหรอ มึงวาร์ปเหรอ หกสองแล้วพี่จะไม่โดดบอกแล้วว่าจะไม่โดดจะไม่มีการโดดเกิดขึ้นเอ้ยมันตกเองอุ้ยตกอ่ะ อุ้ยมัน
สัญญาตก
มันมันลื่น
ตกกับ
โอ้ยเหี้ย
โอ้โห
อ้า
สามตัว
ว
จะไม่มีวันให้ปะดูมัน
บัตรท
ทำที่ปีศาจ
ู บัตรน้องๆนะครับถ้าใครอยากให้ได้ใครอยากได้บัตรทูกระทืบไลค์คลิปนี้ด้วยและฝากกดติดตามด้วยนะครับผม ตอนนี้ก็ใกล้จะหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นแล้ว มา บัตรทูกูจงมา เฮ้ยระเบิด นี่คือการปาคุณนายขั้นเทพนี่คือการปาคุณนายขั้นเทพนี่คือการปาคุณนายขั้นเทพ
โอ้โหโอ้โห ไอ้ที่มันโยนได้ไงวะ
ความเทพอ่ะมันมันของเกียร์เนี่ยพี่ฝึกมาอย่างดีแล้ว
โอ้โหหนึ่งนาทีก็จะหมดแล้วไอ้ที่กูต้องจ่ายแล้ว
หนึ่งนาทีนะครับสำหรับบัตรทูใบนี้น้องๆจะได้ไปครอบครองแน่นอน เป็นการปาระเบิดที่ไร้สมองมาก
ไอ้ยาไอ้ข่าวพอกูขึ้นมันก็ลงเลย
นะครับ เอ เอเรียบร้อยเรียบร้อยโอ้สุดยอดกล้วยทอดสองถุงครับ โอ้ยมีการพิมพ์ด่าว่าพ่องด้วยนะ เออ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 มันอยู่ไหนวะฐานเกิดมัน อือนี่ครับเจอแล้วเจอแล้ว เจ้าตัว เราต้องกระโดดลงทางนี้ครับจากนั้นเราก็ปาคู่ใดเข้าไป โอ้ยคู่ใดบัดแล้วคู่ใดบัดแล้วอ้าวอ้าวอ้าวสามสิบวิพาวิ่งเลยละกันนะจ๊ะ
เออกูฆ่าไม่ทันแล้ว
ดื้อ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 
ไอ้เหี้ยไม่ง กูจ่ายเลยเหี้ยวันนี้
เฮ้ยเนี่ยอะ
โอ้โห
ถ้าปอนฟันพี่ได้ตัวเนี้ยพี่ยกเลิกเลยอะร้อยทูไอ้ห้าสิบทูล้อเล่นล้อเล่นกูขอคืนคำมึงเกิดใกล้กูไปไม่เอาไม่เอา
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
ไม่ได้ไม่ได้ปอนปอนต้องจ่ายแล้ว
ไม่เกี่ยว
ไม่ได้ปอนเมื่อกี้มันเป็นแค่การ
กูไม่เกี่ยวแล้ว
acting และการแสดงเท่านั้น
โอ้ไอ้ที่จะ
อ่ะถ้าพี่พี่พี่ปามึงตัวนี้ได้มึงต้องจ่ายอ่ะเรียบร้อยมึงจ่ายแล้วตามนั้นมึง <laughs>
มึงเล่นอะไรวะ
จ่ายมา
มึงเล่นอะไรวะ
โอเคครับเดี๋ยวผมได้ทูจากมันแน่ๆนะ มึงยินดีให้พี่ไหมเนี่ยเต็มใจป่ะ
แล้วจุดจุดนี้ไม่คืนคำเลย
เออไม่ต้องคืนคำนะครับใครที่กดไลค์กดแชร์คลิปนี้แล้วก็ติดตาม channel YaTalibn นะครับมีสิทธิ์ลุ้นรับห้าสิบทูและอย่าลืมติดตามเพจ YaTalibn ด้วยนะครับเดี๋ยวจะประกาศผลวันไหนดีสามวันนับจากลงคลิปนี้แล้วกันนะครับจะประกาศผลใน Facebook ว่าใครได้แล้วนะครับผมน้องๆที่ได้ พี่จะโพสต์ในเป็นรูป channel ไว้ในเฟซพี่นะแล้วก็แสดงตัวมาด้วยนะครับโอเคครับคลิปนี้จบแค่นี้ครับผมสนุกมากๆครับได้ทูฟรีด้วย
ไอ้สัส โกง
สำหรับใครที่อยากได้บัตรทูฟรีๆแบบนี้นะครับก็อย่าลืมไปเล่นกับเพื่อนกันท้ายดีเลยแล้วก็เก็บของเกียนไว้นะครับจัดการมันเลยโอเคครับคลิปนี้ไปแล้วครับผมจุ๊บๆ
โอ้โห